สวัสดีครับเหล่าซือขอเล่ากลับมาแล้วครับเรายังอยู่กับนี่นะครับสามกระบี่สาวนะครับผลงานการเขียนของเนี่ยอู้เช็งและงานแปลของคุณจำลองพิศนาคะนะครับคราวที่แล้วเราถึงตอนที่ว่าทั้งเหียวล้างเฮ่งเล้งและกวงเหลียงเฮียนั้นได้คุ้มกันปั้งเองหลบหนีมาได้นะครับเรามาต่อกันตรงนั้นเลยกวงเหลียงเฮียนั้นมองดูปังเองที่นอนหลับสนิทอยู่ก็เปรยว่าน่าสงสารลูกที่วันนี้ครบ1 ปีของฝาแฝดต้องบ้านแตกสาแหลกขาดพี่น้องพลัดพรากถังเหียวล้างก็ปลอบว่าเจ๋งบวนตึงนั้นเป็นผู้ยิ่งใหญ่มีฝีมือกล้าแข็งยังจะรับปังลิ้มไว้เป็นศิษย์อีกด้วยไม่น่าเป็นห่วงแล้วหรอกถังเหียวล้างยังเสนอให้ทุกคนนั้นเดินทางไปยังภูเขาไท่เฮ่งสัวเพราะได้ยินจากจิวแชร์ว่าผู้กล้าหาญทั้ง5มณฑลนัดประชุมกันที่นั่นเพราะพวกศัตรูมีจำนวนมากถ้าจะเดินทางกลับไปที่เมืองหลวงก็จะเป็นระยะทางไกลแต่ถ้าไปที่ชุมนุมเหล่าชาวยุทธคงจะออกหน้าช่วยเหลือได้บ้างเฮ่งเล้งกลับไม่เห็นด้วยตำหนิว่าถังเหียวล้างนั้นคิดจะอาศัยจมูกผู้อื่นหายใจดูแล้วไม่มีเกียรติทั้งสองจึงถกเถียงกันอย่างไม่ลดละกวงเหลียงเฮียเองก็ยังตัดสินใจไม่ได้แต่จู่ๆเฮ่งเล้งก็ถามถังเหียวล้างว่าเพลงกระบี่ของถังเหียวล้างนั้นใครเป็นผู้ถ่ายทอดและขอชมกระบี่มังกรขนองหน่อยได้หรือไม่ถังเหียวล้างก็ตอบว่าเพลงกระบี่เป็นอาจารย์ถ่ายทอดให้แต่กระบี่นี้เป็นกระบี่ที่จิวแชร์มอบให้และกำชับว่าไม่ให้ห่างไกลจึงไม่อาจให้เฮ่งเล้งดูได้เฮ่งเล้งจึงได้แต่ส่งเสียงไม่พอใจแต่ถังเหียวล้างนั้นนึกถึงคำพูดของจิวแชร์ว่าให้ระวังเฮ่งเล้งไว้ตนจึงไม่มอบกระบี่มังกรขนองออกไปแล้วเฮ่งเล้งก็ถามถึงที่มาที่ไปของถังเหียวล้างจนถังเหียวล้างต้องถามกลับว่าเฮ่งเล้งจะมาซักไซเพื่ออะไรเฮ่งเล้งจึงหันไปพูดกับกวงเหลียงเฮียชวนให้สงสัยในตัวของถังเหียวล้างว่าถังเหียวล้างนั้นมีที่มาไม่ชัดเจนมาอยู่ที่บ้านได้แค่1 ปีกลับได้รับการถ่ายทอดเพลงกระบี่วิเศษและหลังจากนั้นพวกนักรบพ้นหยาดโลหิตก็ติดตามมาถึงบ้านถังเหียวล้างได้ยินก็รู้สึกไม่พอใจอย่างมากแต่คิดได้ว่าเวลาคับขันเช่นนี้ไม่ควรจะมาเข่นฆ่าทะเลาะกันในสำนักอาจจะเป็นเพราะเฮ่งเล้งนั้นไม่รู้จักตนดีพอก็เป็นได้จึงได้แต่มองกวงเหลียงเฮียว่านางจะคิดอย่างไรกวงเหลียงเฮียได้ยินคำพูดของเฮ่งเล้งก็ไม่พอใจเพราะแม้ถังเหียวล้างนั้นจะมีที่มาที่ไปไม่เปิดเผยแต่จิวแชนั้นเป็นคนฝากฝังมาให้กับปังกวงเตียวย่อมน่าเชื่อถือจึงตัดสินใจว่าการเดินทางนั้นควรจะไปที่ภูเขา ไทเฮ่งสัวตามคำแนะนำของถังเหี่ยวลังจะดีกว่าและยังพยายามเปรยว่าเวลานี้พวกเราจะต้องสามัคคีกันจึงจะเอาชีวิตรอดไปได้เฮ่งเล้งแม้จะไม่พอใจแต่ก็ต้องยินยอมติดตามคนทั้งสองไปภูเขาไทเฮ่งซัวนั้นจะต้องใช้เวลาเดินทางจากเมืองลื่อจิวถึง5วันกวงเหลียงเฮียคำนวณแล้วว่าพวกตนคงเดินทางไปไม่ทันวันนัดหมายศาสตร์ตงจิวห่างอีกแค่3วันเท่านั้นแต่ก็มีความหวังว่าเหล่าชาวยุทธในงานอาจจะหลงเหลืออยู่ในบริเวณนั้นก็ได้แต่ในระหว่างเดินทางได้2วันเฮ่งเล้งกับถังเหียวลังก็ดูไม่ค่อยคุยกันคงจะเกิดจากความขัดแย้งกันในเรื่องจุดหมายเดินทาง2วันมาถึงเมืองลกเอียงเฮ่งเล้งที่ออกท่องยุทธภพมานานก็เห็นร่องรอยของชาวยุทธก็ระมัดระวังตัวถังเหียวลังเองก็ตื่นตัวตลอดเวลาเห็นเฮ่งเล้งนั้นส่งสัญญาณให้กับชายฉกรรจ์กลุ่มหนึ่งหน้าโรงเตี๊ยมคืนนั้นถังเหียวลังไม่กล้านอนหลับเลยเฝ้าระวังภัยทั้งคืนพอถึงวันที่3ทั้งหมดก็เดินมาถึงเมืองเม่งเจียเฮ่งเล้งถูกขบวนรถของกลุ่มชายฉกรรจ์ซักถามสักครู่หนึ่งขบวนนั้นก็จากไปเหียวลังจึงถามว่าเป็นขบวนของใครเฮ่งเล้งก็ตอบว่าเม่งเกี้ยนแห่งมณฑลซัวกังเหียวลังนั้นเคยได้ยินจิวแชร์เล่าให้ฟังว่าเม่งเกี้ยนนั้นเป็นผู้กล้าหาญที่มีชื่อเสียงโด่งดังในภาคตะวันตกของมณฑลซัวกังแต่ก็ประหลาดใจที่เวลานี้ทำไมเม่งเกี้ยนถึงไม่อยู่บนเขาไท่เฮ่งซัวร่วมประชุมหนำซ้ำขบวนของเม่งเกี้ยนนั้นก็ยังย้อนกลับมาจากเขาไท่เฮ่งซัวอีกด้วยในคืนนี้ถังเหียวลังก็ยังไม่วางใจพักผ่อนแต่พอรุ่งเช้าก็ไม่มีเรื่องอันใดเกิดขึ้นพอถึงวันที่ 4 ทั้งหมดก็เดินทางมาถึงสัวบูระหว่างทางมีกลุ่มคนหลายกลุ่มร่วมทางไปดูแล้วเฮ่งเล้งมีสีหน้าลิงโลดแต่ถังเหียวลังกลับต้องระวังตัวมากขึ้นกวงเหลียงเฮียที่ไม่เคยออกนอกบ้านมาก็สังเกตไม่พบความผิดปกติอะไรพอเข้าพักในโรงเตี๊ยมถังเหียวลังเห็นภายในห้องพักห้องหนึ่งมีคนป่วยนอนอยู่มีชายสองคนนั่งอยู่กับหญิงสาววัยรุ่นคนหนึ่งหญิงสาวนั้นอายุราว 15-16 ปีใบหน้างดงามดุจภาพวาดพอเห็นว่าถังเหียวลังนั้นจ้องมองนางนางก็ร้องว่ามองอะไรชายอีกสองคนในห้องก็ลุกขึ้นประสานมือเชิญพวกถังเหียวลังนั้นเข้าไปในห้องเฮ่งเล้งจะฉุดลังตัวถังเหียวลังไว้แต่ก็ไม่ทันถังเหียวลังก้าวไปในห้องแล้วพอถังเหียวลังเดินเข้าไปใกล้เตียงคนป่วยชายชราที่นอนอยู่ก็ลุกขึ้นถามว่าจะไปเขาไท่เฮ่งซัวเหรอถังเหียวลังนั้นไม่กล้าบอกความจริงออกไปจึงถามกลับไปว่าพวกท่านมาจากเขาไท่เฮ่งซัวไม่ใช่เหรอชายชราเอื้อมมือมากดบนบ่าของถังเหียวลังจนถังเหียวลังต้องร้องออกมาแล้วทรุดตัวคุกเข่าลงถามว่าผู้อาวุโสทำอะไรชายชราตอบว่าเปล่า แค่จะลุกขึ้นเท่านั้นไม่คิดว่าเจ้าจะอ่อนแอขนาดนี้แล้วหญิงสาวก็ลุกขึ้นพยุงชายชราทั้งเหียวลังจึงขออำลากลับแต่ได้ยินเสียงชายชราเอ่ยกับพวกว่าเด็กผู้นี้ไม่มีวิชาฝีมือขอให้พวกมันอย่าไปที่เขาไท่เฮงซัวเลยจะตายซะเปล่าพอกลับถึงห้องเฮ่งเล้งก็เข้ามาถามว่าคนกลุ่มนี้เป็นใครทั้งเหียวล้างนั้นไม่พอใจและไม่เข้าใจคำพูดของชายชราในห้องก็ตอบไปเพียงว่าเป็นคนเดินทางแค่ชวนสนทนาเท่านั้นคืนนี้ถังเหียวล้างก็ไม่นอนอีกแต่พอเที่ยงคืนก็มีเสียงดังมาจากด้านนอกโรงเตี๊ยมเห็นว่ามีชายฉกรรจ์ราว10 คนบุกเข้ามาค้นตามห้องต่างๆถังเหียวล้างจึงเปิดประตูออกไปเห็นว่าชายชราที่บาดเจ็บอยู่ห้องข้างๆนั้นถูกหญิงสาวพยุงออกมายืนที่หน้าประตูเช่นกันชายชราร้องว่าตนคือเอี้ยตงเองกระสุนเทพพยดาฝ่ามือเหล็กอยู่ที่นี่แล้วไม่จำเป็นที่จะต้องรบกวนการพักผ่อนของคนอื่นกลุ่มชายฉกรรจ์ซัดลูกกลมเหล็กใส่เอี้ยตงเอง3ลูกถังเหียวลังร้องเตือนว่าผลหยาดโลหิตเฮ่งเล้งรีบจับบ่าของถังเหียวลังไว้แล้วบอกว่าอย่าเคลื่อนไหวแล้วเตือนว่าคนร้ายนั้นมีจำนวนมากอย่าได้สอดมือเข้าไปยุ่งเกี่ยวเลยถังเหียวลังฟังดูแล้วก็คิดว่าเฮ่งเล้งนั้นปรารถนาดีดูมีเหตุผลผลหยาดโลหิตทั้ง3ล่วงใส่ศีรษะของเอี้ยตงเองแต่เอี้ยตงเองก็คว้ากระสุนเหล็กยิงใส่ผลหยาดโลหิตทั้ง3ลอยขึ้นฟ้าไปแล้วกระสุนอีกหลายลูกก็ยิงถูกศัตรูล้มลงไปหลายคนในกลุ่มศัตรูมีชายผู้หนึ่งใส่ถุงมือหนังกวางคว้าจับกระสุนเหล็กไว้ได้ร้องว่ากระสุนเทพพยดาก็เห็นแล้วอยากรู้ว่าฝ่ามือจะเป็นอย่างไรพูดจบก็กระโดดใช้สองฝ่ามือฟาดใส่เอี้ยตงเองเอี้ยตงเองถอยตัวหลบชายฉกรรจ์สองคนที่อยู่ภายในห้องก็ถอยกลับเข้าไปเอี้ยตงเองเกร็งพลังฝ่ามือทั้งสองฟาดใส่ศัตรูที่กระโจนเข้ามาถูกที่สะโพกแต่กลับไม่ล้มลงแล้วชายผู้นั้นก็ร้องว่าฝ่ามือเหล็กไม่รุนแรงอย่างที่คิดแล้วเรียกให้พรรคพวกบุกเข้ามาลุมจัดการกับพวกของเอี้ยตงเองทั้งเหียวล้างจับจ้องการต่อสู้ตนเคยได้ยินจิวแชร์เล่าว่าเอี้ยตงเองฉายากระสุนเทพพยดาฝ่ามือเหล็กนั้นจัดว่าเป็นยอดฝีมือชั้นหนึ่งในมณฑลภาคเหนือทั้ง5และมีฝีมือสูงกว่าจิวแชร์ซะอีกไม่รู้ว่าเป็นมายังไงจึงมาบาดเจ็บอยู่ที่นี่หนำซ้ำวันนี้ยังเป็นวันที่นัดประชุมชาวยุทธบนเขาไท่เฮงซัวอีกด้วยชายที่ถูกเอี้ยตงเองฟาดฝ่ามือใส่แต่กลับไม่ล้มลงหันมาลุกไล่ใส่เอี้ยตงเองหญิงสาวนั้นก็ใช้เพลงมีดต่อสู้รับมืออยู่ไม่ห่างเอี้ยตงเองเห็นศัตรูสามารถรับฝ่ามือของตนได้และพอต่อสู้ได้สักพักก็ร้องว่าเจ้าเป็นศิษย์ของมารร้าย8แขนศัตรูผู้นั้นตอบว่าเอี้ยตงเองได้รับบาดเจ็บจากฝีมือของอาจารย์ตนแต่กลับจะต้องมาตายในเงื้อมือของตนแล้ววันนี้แล้วคนทั้งสองกลุ่มก็ต่อสู้กันพันละวันจนหญิงสาวนั้นถูกแยกออกจากเอี้ยตงเองไปอยู่กับศิษย์ผู้พี่ทั้งสองของนางสถานการณ์นั้นยากลำบากเอี้ยตงเองร้องเรียกหญิงสาวนั้นว่าแซ่ ยีแล้วแนะนำกระบวนท่าเพลงมีดแก่นางทำให้นางรอดพ้นอันตรายมาได้แต่ศิษย์ของมารร้ายแปดแขนนั้นใช้กรงเล็บตะกุยใส่บ่าทั้งสองของเอี้ยตงเองจนฉีกขาดโลหิตไหลโสมกายทั้งเหี่ยวล้างเห็นพวกของเอี้ยตงเองนั้นอยู่ในสถานการณ์คับขันจึงซัดน้ำพิษป่วยมั่งออกไปศัตรู 2-3 คนล้มลงส่วนที่เหลือกระจายออกมองหาคนที่ซัดน้ำพิษช่วยแล้วศิษย์ของมารร้ายแปดแขนก็กระโดดเข้ามาตรงที่ถังเหี่ยวล้างนั้นซ่อนตัวอยู่เฮ่งเล้งนั้นไม่เห็นว่าถังเหี่ยวล้างนั้นซัดน้ำพิษไปตอนไหนตั้งแต่เห็นเหตุการณ์เฮ่งเล้งนั้นหลบไปซ่อนอยู่ที่อีกมุมหนึ่งถังเหี่ยวล้างซัดน้ำพิษใส่ชายผู้เป็นศิษย์ของมารร้ายแปดแขนอีกหนึ่งกำมือแต่ถูกแขนเสื้อของศัตรูสะบัดกลับมาได้ถังเหี่ยวล้างจึงฟุบลงกับพื้นเพื่อหลบแต่กลับได้ยินเสียงโลหะปะทะกันประตูห้องถูกพังลงมามีคนร้องออกมาว่าหน้าไม่อายผู้ใหญ่รังแกเด็กทั้งเหี่ยวลังลุกขึ้นมาเห็นมีคนประหลาดเพิ่มมาอีก2คนคนหนึ่งผอมสูงดวงตาเป็นสีขาวอีกคนรูปร่างเตี้ยสูงเพียง3 ศอกยืนอยู่ท่ามกลางศพที่นอนเกลื่อนกลาดศิษย์มารร้ายแปดแขนร้องว่าผู้กล้าหาญแคว้นกวนตังทั้งสี่มาถึงที่นี่แล้วจะได้ตายพร้อมกันทีเดียวเลยชายร่างเตี้ยหัวเราะเอ่ยว่าตั้งไทเช้งเรียกอาจารย์หรืออาจารย์อาของเจ้าออกมาเลยจะดีกว่าพวกเราไม่ฆ่าคนไร้ชื่อเสียงแต่ตั้งไทเช้งก็จู่โจมใส่ชายร่างเตี้ยทันทีกระบวนท่าของชายร่างเตี้ยนั้นทั้งแปลกประหลาดและน่าเกรงขามสามารถรับฝ่ามือของตั้งไทเช้งไว้ได้อย่างไม่ลำบากแม้ถังเหี่ยวล้างที่เฝ้าดูอยู่ก็เห็นว่าฝีมือของตั้งไทเชงนั้นควรจะมีฝีมือสูสีกับจิวแชร์เลยทีเดียวกลับถูกสี่ผู้กล้าแคว้นกวนตังเล่นงานได้โดยง่ายแสดงว่าสี่ผู้กล้ากวนตังนี้จัดว่าเป็นยอดฝีมือแนวหน้าอย่างแท้จริงตั้งไทเชงถูกทำลายถึง3ครั้งแต่ก็ยังหลบหนีไปได้ชายร่างเตี้ยก็ไม่ติดตามไปเพราะสี่ผู้กล้ากวนตังนั้นถือว่าถ้ามีศัตรูคนใดสามารถรอดจากฝีมือของพวกตนไปได้ก็จะปล่อยมันไปชายร่างเตี้ยเอ่ยว่าคิดไม่ถึงว่าศิษย์ของมารร้ายแปดแขนคนนี้จะฝีมือร้ายกาจชายร่างสูงที่มาด้วยก็เอ่ยว่าน้องสีถ้าคิดจะกำจัดมันคราวหน้าต้องลงมือให้หนักขึ้นเอี้ยตงเองหอบร่างกายที่บาดเจ็บเดินเข้ามาขอบคุณผู้กล้ากวนตังทั้งสองเรียกหาคนทั้งสองว่าเป็นพี่สามพี่สี่ชายร่างเตี้ยที่เป็นพี่สี่นั้นเอ่ยว่าพวกเราคบหากันมานานและพี่ใหญ่เหียนห่วงก็ฝากยาแก้พิษมาให้ด้วยและยังฝากคำพูดมาว่าถ้ายังมีชีวิตรอดจากเขาไท่เฮงสัวก็จะไปเยี่ยมเยือนเอี้ยตงเองที่บ้านเอี้ยตงเองก็ฝากขอบคุณไปยังพี่ใหญ่ของคนทั้งสองด้วยชายร่างสูงเตือนให้เอี้ยตงเองนั้นรีบไปจากที่นี่จะดีกว่าแล้วก็เข้ามาประคองเอี้ยตงเองหญิงสาวกับชายฉกรรจ์ทั้งสองมองหน้ากันอย่างงุนงงเฮ่งเล้ง เพิ่งหายตื่นเต้นแต่ก็รู้สึกว่ามีลมพัดผ่านวูบหนึ่งจึงร้องเรียกถังเหี่ยวลังถังเหี่ยวลังเองก็รู้สึกว่ามีลมพัดผ่านเช่นกันแต่หันมาดูก็ไม่พบอะไรได้ยินแต่เสียงหัวเราะเจ้ยแจ้วของหญิงสาวจากด้านนอกหันไปดูก็เห็นว่านางนั้นกำลังโบกมือร้องว่าเจ้าหนุ่มน้อยขอบใจเจ้ามากถังเหี่ยวลังหันกลับมาเห็นพวกเอี้ยตงเองนั้นหายไปกันหมดแล้วเสียงกวงเหลียงเฮียนั้นร้องเรียกให้คนทั้งสองรีบกลับเข้ามาในห้องพอเฮ่งเล้งกับถังเหี่ยวลังกลับเข้าไปเห็นกวงเหลียงเฮียอุ้มปังเองอยู่และชี้มือไปที่โต๊ะบนโต๊ะมีมีดสั้นเล่มหนึ่งปักตึงกระดาษใบหนึ่งเขียนว่าให้รีบเดินทางกลับอย่าขึ้นเขาไท่เฮงซัวเด็ดขาดถังเหี่ยวลังปลอบใจกวงเหลียงเฮียว่าคนที่แจ้งข่าวนั้นคงจะปรารถนาดีกวงเหลียงเฮียเอ่ยว่าบิดาของสามีนางกับสามีนางนั้นล้วนตายไปแล้วนางไม่กลัวสิ่งใดอีกต่อไปแล้วห่วงก็แต่ว่าจะสามารถเลี้ยงดูทารกทั้งสองได้อย่างไรมากกว่าปังเองนั้นเป็นทารกแสนรู้นักขณะที่มีการต่อสู้กันอย่างเป็นตายกลับไม่ร้องไห้ส่งเสียงออกมาแต่พอเห็นมารดานั้นมีสีหน้าเศร้าสร้อยปังเองกลับร้องไห้จ้ากวงเหลียงเฮียจึงหอมแก้มปลอบโยนนางปังเองเห็นมารดายิ้มได้ปังเองก็หัวเราะออกมาทั้งเหี่ยวลังเดินออกมาภายนอกเห็นมีดสั้นอีกเล่มปักอยู่ที่ผนังบนกระดาษมีข้อความเดียวกันว่าให้รีบกลับไปอย่าขึ้นไปเขาไท่เฮ่งสัวจึงคิดว่าเป็นพวกของเอี้ยตงเองนั้นคงจะต้องการเตือนถึงอันตรายจึงหันไปบอกกับพวกกวงเหลียงเฮียว่าพวกเราไม่ควรจะขึ้นไท่เฮงซัวเฮ่งเล้งก็เอ่ยว่าคนที่จะขึ้นไท่เฮงซัวก็เจ้าคนที่ห้ามก็เจ้าเล่นตลกอะไรเนี่ยทั้งเหียวลังจึงบอกว่าชายชราที่บาดเจ็บนั้นก็คือเอี้ยตงเองที่ควรจะไปร่วมชุมนุมบนเขาไท่เฮงซัวด้วยแต่กลับจะต้องมาบาดเจ็บคาดว่าบนเขาไท่เฮงซัวน่าจะเกิดเรื่องร้ายขึ้นจึงไม่ควรไปเฮ่งเล้งก็ประชดว่าก็บอกให้ไปเมืองหลวงตั้งแต่แรกกวงเหลียงเฮียก็เอ่ยว่าไม่ว่าไปที่ไหนก็เจอแต่ศัตรูทั้งนั้นไปไหนก็ได้นางไม่กลัวทั้งเหียวลังนั่งคิดดูสักครู่ถ้าตามเฮ่งเล้งไปเมืองหลวงก็อาจจะเจอศัตรูอีกไม่แน่ว่าเฮ่งเล้งนั้นมีจุดมุ่งหมายอย่างไรแน่กลัวแต่ว่ากวงเหลียงเฮียนั้นจะหลงกลเฮ่งเล้งไปด้วยจึงเอ่ยว่าที่กวงเหลียงเฮียพูดมาก็ถูกว่าไปที่ไหนก็มีศัตรูดังนั้นถ้าขึ้นไท่เฮ่งสัวก็เป็นไปได้ว่าอาจจะเจอกับเหล่าชาวยุทธพอที่จะช่วยเหลือได้บ้างดังนั้นจึงตัดสินใจว่าจะขึ้นเขาไท่เฮ่งสัวอีกครั้งกวงเหลียงเฮียตั้งแต่เดินทางมากับถังเหี่ยวล้างหลายวันนี้เห็นว่าถังเหี่ยวล้างนั้นเป็นคนเปิดเผยกล้าหาญจึงเห็นชอบด้วยทันทีบอกว่าไม่แน่อาจจะได้พบกับสหายของปังกวงเหลียงหรือไม่ก็สหายของจิวแชก็ได้ดังนั้นพอรุ่งขึ้นวันที่2ทั้ง3ก็ออกเดินทางจากเมืองซิวบู มาถึงเชิงเขาไท่เฮ่งซัวตอนเที่ยงวัน แต่กลับไม่พบร่องรอยของผู้คนเลย ทั้งๆที่บนยอดเขานั้นมีการประชุมชาวยุทธไม่มีแม้แต่คนที่รอต้อนรับ ทั้งสามจึงฝ่าดงไม้ขึ้นเขาไท่เฮ่งซัวไปอีกครึ่งวัน มีแต่นกบินมาแต่ไม่ได้ยินเสียงผู้คนเลย กวงเหลียงเฮียจึงถามว่าควรจะไปต่อหรือไม่ พลันมีเสียงผิวปากดังมาจากพงไม้ไม่ไกลราว10 วา ถังเหียวลังฉุดกวงเหลียงเฮียให้นั่งลง และแตะบ่าของเฮ่งเล้งเอ่ยว่าอย่าขยับ แล้วออกแรงกดไหปลาร้าของเฮ่งเล้งให้นั่งลงเอ่ยว่าจะยืนให้พวกมันเห็นหรือไง เฮ่งเล้งจำต้องนั่งลง ถังเหียวลังมองลอดออกไป เห็นเล้งบักกง ตาเดียวยืนกวาดตามองทั่วบริเวณครับ เหล่าซือขอเล่าสามกระบี่สาวในตอนนี้ต้องหยุดไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เป็นอันว่าถังเหียวลังเฮ่งเล้งกวงเหลียงเฮียและทารกปังเองได้เดินทางมาถึงเขาไท่เฮ่งซัวแล้ว แต่เล้งบักกงนั้นมาขวางหน้าไว้ ถังเหียวลังกับพวกจะเป็นอันตรายหรือไม่ มาติดตามเหล่าซือขอเล่าสามกระบี่สาวได้ใหม่ในคราวหน้าสำหรับวันนี้เหล่าซือขอเล่าไปก่อนครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมการอ่านเสริมสร้างจินตนาการและสติปัญญานะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดติดตามให้กับทางโรงเตี๊ยมด้วยละกัน และก็อย่าลืมกดระฆังไว้จะได้ไม่พลาดตอนใหม่กันสำหรับเรื่องเล่าอื่นๆ ก็กดกันที่หน้าจอดูกันได้เลยนะครับ ฝากกดชื่นชอบและแบ่งปันกับชาวยุทธท่านอื่นๆด้วยละกัน ขอบคุณครับ